สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาติที่จะนำสูตรเมนูและการทำอาหารมาทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำนะฮะโดยสูตรส่วนใหญ่เลยก็จะมาจากโรงแรมจากภัตตาคารที่เคยทำงานมาเป็นสูตรจริงที่นำมาฝากกันแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นการนำคลิปเก่าๆที่เคยหัดทำคลิปเมื่อสมัยเกือบสองปีแล้วนะฮะ มาให้ชมกันคลิปเหล่านี้ อาจจะมีการแบบสื่อสารการพูดและก็มุมกล้องที่ไม่ดีพอนะฮะก็เลยไม่ได้นำมาให้ชมกันแต่วันนี้ตัดสินใจมาทำให้ชมนำมาให้ชมเนื่องด้วย ถ้าจะให้ถ่ายทำถ่ายทำใหม่นะครับก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเพราะว่าจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาแล้วก็รวมถึงก็จะมี เอฟ ซี ที่ขอเมนูใหม่ๆเข้ามานะครับก็เลยตัดสินใจนำคลิปเก่านี้มาให้ชมกันแต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนก็ฝากท่านผู้ชม ติดตามรับชมรวมถึงเป็นกำลังใจให้กับเชฟชาติด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ส่วนผสมของเรานะครับก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นไข่ไก่เบอร์ใหญ่นิดนึงนะฮะเบอร์หนึ่งสี่ฟอง แล้วก็เนื้อปูเนื่องจากว่าทำทานเองก็จัดไปเต็มๆนี่นะฮะสองขีดครึ่งหนึ่งถ้วยพูนอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมีแป้งมันประมาณครึ่งช้อนโต๊ะละลายน้ำนี่นะครับเคล็ดลับของความกรอบนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงนิดหน่อย ครับไปชมวิธีการทำเลยครับ เราก็มาเริ่มทำด้วยการตอกไข่ก่อนเลยนะครับ ทำทานง่ายๆได้ที่บ้านนะครับเมนูนี้ นี่นะฮะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสชาติกันนะครับ โดยการลงซีอิ๊วขาวประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นะฮะ ก็ซอสปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็มาลงผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนชา ไม่เยอะมากนะครับ เราจะไม่ใส่ชูรสกันนะครับเราจะตัดน้ำตาลแทนนะครับประมาณปลายช้อนชานะครับน้ำตาลนี่นะฮะ แล้วก็ลงพริกไทยนิดนึงนะครับ พริกไทยป่นไม่ต้องเยอะมากครับ แล้วเราก็มา ลงแป้งมันละลายน้ำนะฮะประมาณแป้งมันประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็ ตีไข่กับรสชาติให้เข้ากันครับ นี่นะฮะให้ไข่เนี่ยเข้ากันแล้วก็เนียนนิดนึงนะครับกับรสชาติ พอไข่กับรสชาติเข้ากันแล้วนะครับเราก็มาลงเนื้อปูเนื้อปูนี้ได้ลวกเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ ลงไปเลยนะฮะ แล้วเราก็จะไม่ ตีไข่แล้วนะครับ เราก็จะมาคนนิดนึง นี่นะฮะ เดี๋ยวเนื้อปูจะละเอียดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจียวไข่เลยครับเราก็เริ่มทำด้วยการเปิดไฟตั้งกระทะนะครับ พอกระทะร้อนเราก็ลงน้ำมันไปเลยครับ ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็เลี้ยงน้ำมันให้ทั่วกระทะเลยนะครับ พอน้ำมันร้อนนะครับเราก็เบาไฟลงมาเป็นไฟเบาสุดเลยนะครับ นะฮะ แล้วเราก็ลงไข่ลงไปเลยนะฮะ นี่นะฮะเนื้อปูเน้นๆครับ แล้วก็ปรับมาใช้เป็นไฟกลางนะฮะ แล้วก็เราจะร่อนไข่ไปเรื่อยอย่างนี้นะฮะ เพื่อเพิ่มความกรอบนะครับ แล้วเราก็มาใช้ไฟแรงขึ้นนิดนึงนะฮะ แล้วก็ร่อนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ ไข่จะได้ไม่ไหม้แล้วก็เพิ่มความกรอบด้วยนะฮะ เราก็มากลับไข่กันรอบนึงนะครับ ก็ใช้ตะหลิวกดๆไปนิดนึงนะฮะนี่นะฮะ แล้วก็กลับไข่อีกรอบนึงครับ ให้สีเหลืองนี้เลยนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูไข่เจียวปูของเราเมนูวันนี้นะฮะนี่นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมลองไปทำทานดูนะครับเป็นเมนูง่ายนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมถึงกดกระดิ่งด้านล่างคลิปไปด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ